แม่ก็อยากจะบอกว่าแม่คิดถึง อยากเจอหน้าแม่ก็อยากจะกอดให้แบบหายคิดถึงมากอะแบบยังไงแบบ
แล้วคิดว่าพ่อเขาจะให้ยอมให้ลูกมาเจอไหมถึงแม้ว่าลูกเขาจะอยากเจอ
ถ้าเห็นใจแม่นะ ขอให้ ลูกชายมาหาแม่สักครั้งหนึ่งเถอะ แม่จะอยู่ได้ไม่นาน แล้วแม่ขอแค่นี้แหละเอางี้
ถ้าสมมุติลูกชายมายืนอยู่ตรงหน้าแล้วพ่อเขาอนุญาตแล้ว แม่จะ ทำอะไรกับลูกชาย
กอดให้ชื่นใจ
จะกอดให้ชื่นใจ
ใช่ คิดถึงกลัวแบบ เขา รับเราไม่ได้
รับเราไม่ได้ตรงไหนอะ
ก็รู้จักกันมานานไง ถ้าเขารับแม่ไม่ได้ก็แม่ก็ตามเวรกรรมแม่ก็แล้วกันเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคนไหนคุณแม่ แม่สวัสดีครับ ไหน เป็นไง
ก็ยังชั่วหน่อยค่ะ
ค่อยยังชั่วหน่อยทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้นั่งเล่น
หรองั้นเรานั่งคุยกันตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
โอเค แล้วนี่ป่วยเป็นอะไรนะแม่
เป็นมะเร็งค่ะ
หรอ
จ้ะ มะเร็งระยะสุดท้ายแล้วเลยแม่บอกว่า อยากจะเจอหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะเป็นอะไรไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
ความหวังระยะสุดท้ายในวัย 54 ปีของแม่เดือนที่ไม่รู้ว่าจะมีวันได้เห็นมันเป็นจริงหรือเปล่า เพราะชีวิตที่ระหกระเหินต้องก้มหน้าทำมาหากินต่อสู้กับโชคชะตาที่เพียงแค่จะขอต่อรองก็ยังทำไม่ได้ แม้ว่าจะคิดถึงลูกชายที่พลัดพรากไปเกือบ 20 ปีมากแค่ไหนก็ทำได้แค่คิดถึง แต่วันนี้มะเร็งร้ายมันทำให้ห้วงสุดท้ายของชีวิตอยากจะสะสางความรู้สึกผิดที่ซุกซ่อนอยู่ก้นบึ้งหัวใจให้ได้ปลดล็อกสักที ความหวังระยะสุดท้ายของแม่เดือนจึงส่งเสียงเรียกหาปาฏิหาริย์ที่หัวใจเฝ้ารอมาทั้งชีวิตครับ
แม่เจอพ่อเขาที่ บ้านนา
ตรงเนี้ยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
เลยบ้านพี่ไป
ก็ไปทำงานด้วยกันที่ชลบุรี
จ้ะแล้วก็ไปทำงาน
อ๋อ
ก็หอบลูกก็เตงเตงไปทำที่ชลบุรีตอนนั้นแม่ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาลูกไปโรงเรียนไปให้เรียนหนังสือ
เออ
ใช่
แล้วเราไม่ห้ามเลยเหรอ
บอกว่าเอาไปก่อนเถอะแม่ก็บอกเอาไปก่อนเถอะพ่อมึง แล้วก็แม่ก็กะว่าจะไม่ได้คิดว่าจะไม่ได้พลัดพรากจากกัน เลยให้เอาไปลูกไปเรียนหนังสือ
อืม แล้วเราไม่คิดหรือว่าไม่กลัวเหรอว่าการที่เอาลูกไปเรียนหนังสือที่นู่นเราจะไม่มีโอกาสเดินทางไปเจอลูกอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็ ไม่คิดนะ
เหรอ
ใช่
เขาแค่บอกว่าจะพาลูกไปเรียนหนังสือเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ไม่ได้เอะใจ
เหรอ
จ้ะ
แล้ววันที่ วันสุดท้ายที่ได้เจอลูกชายก่อนที่จะแยกจากกัน20กว่าปีเนี่ยมีโอกาสได้คุยอะไรกับเขาไหมได้บอกอะไรเขาไหม
ไม่ได้คุยค่ะ
แล้วห่างไปนานแค่ไหนลูกชายไปเรียนหนังสือที่โคราชนานแค่ไหนเราคิดว่าเราถึงได้มานั่งคิด เอะใจว่าเอ้าทำไม ไม่ได้เจอลูกเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่
ติดต่อไม่ได้
เหรอก็คือวันที่เขาอุ้มลูก
จ้ะ
ออกไปจากอกไปที่โคราชเราก็ติดต่อเขาไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้เลย
ทำไมติดต่อไม่ได้อะ
เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอย่างหนึ่ง
เหรอ
ใช่
แล้วเราไม่ขอช่องทางติดต่อเขาไว้เหรอแม่
แม่ก็ไม่รู้เรื่อง
ฉันจะติดต่อลูกยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เป็นห่วงลูกเหรอ
เป็นห่วงแต่ว่าแม่ติดต่อเขาไม่ได้ติดต่อใครก็ไม่ได้พยายามหาติดต่อญาติใครก็ติดต่อกันไม่ได้เลย
เหรอ
ใช่
จากวันเป็นเดือน
แต่วัน
เดือนเป็นปีมันก็ห่างมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่
แล้วเราอยู่ยังไงอะเราไม่คิดถึงลูกอะ
แม่ก็อยู่แม่ก็ทำงานแม่ทำงานแม่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
สู้ชีวิตไปเรื่อยๆ
สู้ชีวิตไปเรื่อยๆจนแม่มาตรวจเจอมะเร็งเนี่ยแม่ก็ นี่แหละแม่ถึงได้อยากเจอหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
อยากเจอหน้าลูกชาย
จ้ะ
แล้วตอนนั้นลูกชายอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเขาประมาณ 3-4 ขวบเนี่ยนะคะ
3-4 ขวบงั้นแสดงว่าเขารู้จักแม่แล้วสิ เรียกแม่ยัง
เรียกอะจ้ะ
เรียกแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
ตอนนั้นเขาก็ติดแม่นะติดแม่แม่ไปไหนเขาก็ตามไปด้วยแม่ทำงานก่อสร้างเขาก็ไปกับแม่อย่างเงี้ย
จ้า
นี่แหละ
อ๋อ
ก็มีความสุขตอนนั้นที่อยู่ชลบุรีแม่ก็ ไปทำงานเนาะแม่ไปทำงาน ร้านอาหารเพื่อที่ว่าเขาทำพวกอาหารตามสั่งเนาะ
อ๋อ
นี่แม่ก็อุ้มเขาไปด้วยไม่มีคนดูแม่ก็เอาเขาไป ไปฝากคนเลี้ยงแม่ก็ทำงานช่วงประมาณ4 โมงเช้า
อืม
4 โมงเช้าแม่ก็จะเลิกประมาณสัก4 ทุ่ม เวลาแม่ก็อุ้มเขากลับบ้านอย่างเงี้ยก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
อืม อ๋อ
ไปไปมามาไปทำงานพ่อเขาทำงาน แม่เขาทำงานเขาก็คือไม่มีคนดูตัวน้อย
อืม อืม อืม
ก็ต้องฝากบางทีก็ไปฝากครูเขาเลี้ยงประจำ
ครับ
เนี่ย
อ๋อตอนนั้นก็คือสู้สุดใจเลย้
สู สู้คือว่าตรงไหนมีงานแม่ก็ไปทำถึงถ้าได้วันเท่าไหร่ได้วันละ150เขาก็จ่ายทำเลิกงานเขาก็จ่ายเลยเนาะ
อืม
เออ
นึกย้อนกลับไปเมื่อ25ปีที่แล้วภาพกับลูกชายภาพที่ชัดเจนที่สุดคือภาพอะไรแม่
ที่แม่จำได้นะคือว่าเขาชอบเล่นในอะไรนะไอ้การ์ตูนอุลตร้าแมน
ชอบเล่นการ์ตูนอุลตร้าแมนเหรอ
ใช่เขาชอบเล่นการ์ตูนอุลตร้าแมน
อืม
ที่แม่จำได้เขาว่าอุลตร้าแมนแปลงร่าง
นะ
อุลตร้าแมนแปลงร่างแต่ยังไม่ทันได้แปลงร่างหรอกพวกถีบหงายท้องก่อน
<chuckles>
แม่ก็ขำเขาหัวเราะเขา
อืม
นั่นแหละที่แม่จำนะทุกวันเนี่ย เราก็นึกได้นึกถึงเขาว่าอุลตร้าแมนอยู่เนี่ยแหละเขาชอบอุลตร้าแมน
อืมๆๆๆๆ เนี่ยก็นึกถึงเขา
จ้ะ ให้เขาเนี่ยเขาโตเป็นหนุ่มแล้วแม่ก็ดูหน้าตาเขาเป็นยังไงมั่งเนาะ แต่ถ้าเรื่องความดำแม่ก็คงจำไม่ได้ตอนเล็กๆขาวๆ ตาตีๆหน่อย
อืม
จ้ะ อ๋อคนนั้นในลูกสะใภ้
อ๋อเป็นสะใภ้ งั้นแสดงแม่มีลูกผู้ชายด้วย
ในบ้านเขาจะมีอยู่ก็ว่าแต่ก่อน ไอ้ที่ไม่จำได้พอได้ให้แบบ หายคิดถึงมากอะแบบ
เจอว่าเป็นโรคมะเร็งตอนอายุเท่าไร
เจอมะเร็งตอนพ.ศ. 63ตรวจเจอพ.ศ.
เหรอ
63 จ้ะ
มันเป็นอาการยังไงอะแม่
ก็เป็นอาการก็ว่าแบบ มันเลือดมันออกเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเลือดมาออกทางช่องคลอดแม่นะ
อืม
ทีนี้แม่ก็ไปตรวจก็ไม่เจอไงก็ไม่เจอต้องไปผ่าตัดท้อง
โอ้โฮ
ผ่า เอา ปีกมดลูกมาตรวจถึงได้รู้ว่าเป็นมะเร็ง ทีนี้หมอก็บอกให้ไปรักษาแล้วทำยังไงแม่ก็ไม่มีตังค์ไปไหนแม่ก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่ว่าตังค์ก็ไม่มีตังค่ารถก็ไม่มีแบบนี้ เลยปล่อยถ้า2 ปี 3 ปีมันก็มะเร็งมันก็ลุกลามมากินข้างในแม่หมดแล้วอย่างเงี้ย
มันลุกลามไปอวัยวะอื่นๆโอ้
จ้ะมันลุกลามใช่ๆกินเข้าไปอวัยวะอย่างอื่นหมดแล้ว
แล้วตอนนี้เราไปหาหมออยู่ไหม
จ้ะไปหาเมื่อวานก็ไปหาเมื่อวานไป หาหมอ ก็ไปเข้าอุโมงค์ให้ยาสองข้างแขนเป็นไม่หัวใจ ด้วย
หัวใจด้วยคืออะไร
จ้ะหัวใจล้มเหลว
โอ้โฮ
นี่เขาบอกว่าก็หมอว่าไม่อันตรายแล้วว่า หมอก็ช่วยทันน่ะเนาะ
แล้วอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่น่าห่วงเนี่ย
อาการที่น่าเป็นห่วงตอนนี้เขาบอกว่า หมอก็ให้ยาอยู่ตอนนี้
หมอให้ยาอยู่
จ้ะ
พยายามประคองอาการไปใช่ไหม
จ้ะพยายามประคองเพราะว่าช่วงนี้แบบว่ามะเร็งลงขา เล็งลงขาแม่ก็เดินไม่ได้ไงแต่ก่อนไป้คล่องแคล่วเดี๋ยวนี้มันลงที่ขาหมดแล้ว
โอ เหรอ
จ้ะเป็นที่กระดูกเนี่ย แม่ก็เดินไม่ได้เนี่ย
จากปากมดลูกลงกระดูก
จ้ะ
ไปข้างในหมดเลย
จ้ะไปข้างในแล้วก็มะเร็งลงขากินกระดูกแล้วแบบนี้
มันเจ็บตรงไหนไหมแม่ตอนนี้
จ้ะ
ในร่างกายมันเจ็บตรงไหนไหม
มันก็ได้เจ็บตามหน้าอก
เจ็บหน้าอกเหรอ
จ้ะเจ็บหน้าอก
ทำไมไปเจ็บหน้าอกอ่ะ
ก็มันบางทีแบบเราเครียดนู่นเครียดนี่มันก็เจ็บหน้าอกในหน้าอกเพราะว่าแม่เป็นความดันด้วยไง
อ๋อ
เป็นหลายโรค
ความดัน
จ้ะความดันสูง
เห็นบอกมีหัวใจโตด้วยคืออะไร
หัวใจล้มเหลว
หัวใจล้มเหลว
ใช่
ภาวะหัวใจล้มเหลวนี่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ ใช่ใช่
มะเร็ง
มะเร็ง
อวัยวะข้างในนี่คือโดนมะเร็งลามลุกลามไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ไปว่าแม่ว่าไปไหนก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็ต้อง
แต่ดูตอนนี้ก็ยังพูดคล่องอยู่เนาะ พูดคล่อง ดู ดีกว่าสิ่งที่เต้ยคิดไว้เยอะ
แต่ก่อนแม่ต้องนอนแม่ไปไหนไม่ได้แม่ต้องนอนติดเตียงอยู่แบบเป็นเดือนๆนอนแบบ ไปไหนไม่เป็นเลยนอนแบบ หงายท้องแล้วก็เจาะข้างหลังเงี้ย
อ๋อ
เจาะข้างหลังต้องฉี่ในสายยางเงี้ยเจาะ
นี่ถือว่าดีขึ้นเยอะมากๆเลย
จ้ะ อันนี้คือดีที่สุดแล้ว
โอ้โหดีๆงั้นแสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะแม่นะ
ใช่ <chuckles> ใช่
เราต้องมีกำลังใจ
ใช่แต่นี่เขาบอกโรคเขาก็บอกโรคพวกนี้ต้องมีกำลังใจ
ไปเรื่อยๆครับ โรคพวกนี้ต้องมีกำลังใจ แล้วได้ถามหน่อยว่ากำลังใจและความสุขของแม่ในทุกวันนี้คืออะไร
ก็คือลูก
ลูกนะ
จ้ะ เนี่ยแม่ก็เพิ่งติดต่อเขาได้เขาเพิ่งมาหาแม่
อืม
ลูกสาวก็แม่อยู่สองคนตายายแม่เครียดแล้วตอนนี้แม่ติดต่อใครไม่ได้แม่ บอกว่าแม่ก็อยากตาย
โอ้
<coughs> แม่อยากตายแล้วแต่แม่ก็ไม่มีญาติ เขาก็จะเอาแม่ไปอยู่อะไรนะส่งคออะไรนะ
อ๋อ
สำหรับคนที่ไม่มีญาติ เนี่ยบ้านนะฝนตกมาก็ท่วมแม่นอนอยู่ น้ำท่วมจำแจมจำแจมแม่ก็อยู่บนที่นอนนะ
โอ้
แม่ก็ลุกไปไหนไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเต้ยช่วย เหลือแม่นะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะไปตามหาลูกชายมาให้เหนื่อยแล้วใช่ไหมตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม
จ้ะ เหนื่อยค่ะ
อ๋อ ก็เลยนึกถึงลูกชาย ทำไมถึงนึกถึงลูกคนนี้
จ้ะ
เพราะว่าลูกทางนี้ก็มีอยู่นะ เยอะเลย
จ้ะก็คือว่า ก็แม่ก็มีความผูกพันกับเขาก็คือไปก็คือว่า แม่ก็อยากไปหาเขาแต่แม่ก็ไปหาเขาไม่ถูกเงี้ยไปบ้านเขาก็ไปไม่ถูกเงี้ย ลืมไปหมดแล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าลูกรับรู้ลูกดูรายการเต้ยอยู่เนี่ย แม่อยากจะฝากบอกอะไรไปถึงลูกไหม
แม่ก็อยากจะบอกว่าแม่คิดถึง อยากเจอหน้าแม่ก็อยากจะกอดให้แบบ หายคิดถึงมากอะก็แบบยังไงแบบ
แล้วคิดว่าพ่อเขาจะให้ยอมให้ลูกมาเจอไหมถึงแม้ว่าลูกเขาจะอยากเจอ
แม่ว่าน่าจะให้นะ
น่าจะให้เหรอ
จ้ะ
ฝากเต้ยไปบอกอะไรกับพ่อของอดีตสามีแม่ไหม
บอกว่าแม่อยากฝากบอกว่า ถ้าเห็นใจแม่นะ ขอให้ ลูกชายมาหาแม่สักครั้งหนึ่งเถอะ บอกแม่บอกว่า แม่จะอยู่ได้ไม่นาน แล้วแม่ขอแค่นี้แหละบอกงี้
ถ้าสมมติลูกชายมายืนอยู่ตรงหน้าแล้วพ่อเขาอนุญาตแล้ว แม่จะ ทำอะไรกับลูกชาย เนี่ยถ้าสมมติเขายืนอยู่ตรงหน้า
กอดให้ชื่นใจค่ะ
จะกอดให้ชื่นใจ
ใช่
ที่ร้องไห้นี่คิดถึงอะไรอยู่
ก็คิดถึงลูก คิดถึงกลัวแบบ เขา รับเราไม่ได้
รับเราไม่ได้ตรงไหนอะ
ก็รู้จักกันมานานไง ต่างคิดอยู่บอกลูกสาวว่า น้องเขาจะรับแม่ได้ไหมถ้าเขารับแม่ไม่ได้ก็แม่ก็ตามเวรกรรมแม่ก็แล้วกันเนาะ
ถ้าสมมติว่าเขาปฏิเสธว่าไม่อยากจะมาเจอล่ะ
ก็แล้วแต่แม่ก็ ปล่อยตามเวรกรรมแม่ละกัน แล้ว แต่ก็คิดว่ากรรมของแม่แหละ
ถ้าจะให้เต้ยไปตามหาลูกชายให้นี่ไปตามหายังไงอะแม่ ลูกชายชื่ออะไร
เด็กชาย ตะวันครบกลางชื่อจริงเนาะ ชื่อเล่นชื่อน้องแจ็ค
น้องแจ็คตะวันคบกลาง
จ้ะ
อายุประมาณ20กว่าๆ
จ้ะ20 กว่า
เกิดปี45
เกิดปี46
เกิดปี46อ๋อท้องปี45เกิดปี 46ครับ
จ้ะ
ที่อยู่
ที่อยู่แม่ก็จำไม่ได้อะ
พ่อเขาเป็นคนที่ไหน
พ่อเขาเป็นคนโคราชนะที่แม่จำได้แม่ไปคลอดน้องเขาอยู่ที่โรงพยาบาลนานา
โรงพยาบาลนานาที่โคราชอะเหรอ
ใช่ที่ปากช่องอะ
อ๋อ
ใช่ที่แม่จำได้
เดี๋ยว
อยากจะสั่งลาลูกเงี้ยถ้าเกิดแม่ตายไปแม่ เขาจะไม่รู้หรอกแม่หน้าตาเป็นยังไงเนาะ แม่ก็คิดอย่างเงี้ย จากกันแต่น้อยมาลูกคงจะคิดว่าแม่เขาหน้าตาเป็นยังไง
กลัวลูกโกรธกลัวลูกน้อยใจไหม
กลัวมากเลย ว่าแม่ทิ้งเขาทำไมแม่ก็คิดอย่างนี้เนาะ
แล้วเราจะอธิบายกับเขายังไงล่ะแม่
แม่จะอธิบายเขาว่าแม่ไม่ได้ทิ้งหนู เพราะว่าแม่ ความจำเป็น แม่ก็ชีวิตแม่ก็ยังเอาไม่รอดเลย
ได้แม่ เดี๋ยวเต้ยจะพยายามช่วยเหลือแม่เต็มที่นะแต่เต้ยไม่รับปากว่าคำตอบจะเป็นยังไงนะแม่นะวันนี้ที่รีบมาหาตั้งใจมาหาเพราะจะช่วยแม่เลยนะ
ค่ะ จ้ะ
โอเค เต้ยไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ย กำลังใจแม่คืออะไรแต่ว่าอีกหนึ่งกำลังใจที่เต้ยมาหาแม่วันนี้คือเต้ยจะช่วยแม่ให้เต็มที่ เนาะโอเค
เกือบ 20 ปีที่พรากจากกัน หากลูกได้รู้ว่าแม่คนนี้คิดถึง เขาจะยังให้โอกาสและให้ความหวังระยะสุดท้ายของแม่คนนี้ ได้กอดสักครั้งหรือไม่ ติดตามในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้